สวัสดีครับมาแล้วนะครับบ้านรวยภิรมย์วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาดูบ้านหลังใหญ่นะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็สามที่จอดรถบ้านสวยๆเลยนะครับไปชมกันเลยครับ มาพื้นที่แรกนะครับจะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะครับโรงจอดรถเนี่ย เราดีไซน์ไว้นะครับจอดรถได้สามคันนะครับอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ เนี่ย นะกว้างมากๆเลยนะฮะเจ็ดเมตรกว่าเนี่ยนะครับเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับบริเวณนี้จอดรถสามคันได้สบายเลยนะฮะ หลังนี้นะครับเป็นหลังที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโครงการหนึ่งนี้ นะครับก็จะจอดรถได้สามคันนะครับ พื้นปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยหมดเลย นะครับอ่านะครับ เดินมาทางด้านนี้นะเดี๋ยวเราดูรอบบ้านกันก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ารอบบ้านเนี่ยพื้นที่ บ้านหลังนี้นะครับจะจะมีพื้นที่หนึ่งร้อยสองตารางวานะครับซึ่งจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านี่คือพื้นที่หน้าบ้านนะครับฝั่งทางซ้ายนะจะเป็นลานกว้างๆเลยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะใช้พื้นที่ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของ หลังนี้นะครับก็จะเป็น เป็นพื้นที่ที่ติดกับวิวสระน้ำนะครับรั้วด้านนี้นะเราทำเป็นรั้ว ครึ่งนะครับ ข้างล่างเป็นครึ่งปูนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นระแนงเหล็กนะฮะเพื่อที่จะชมทิวทัศน์นะฮะมีต้นไม้แล้วก็มีวิวสระน้ำ นะครับ ตามมานะครับ ตอนนี้ นะครับเป็นเฉลียง นะครับเป็นเฉลียงข้างบ้านนะครับหรือเป็นระเบียง ข้างบ้านเนี่ยนะตรงนี้ก็ไว้นั่งนะ ตอนนี้เวลาประมาณสักสิบโมงครึ่งเนี่ย นะครับร่มเลยนะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนั่งปูเสื่อนั่งนะแล้วก็จะมีปลั๊กไว้ให้หนึ่งหนึ่งตัวนะฮะตรงนี้ด้านนอกแล้วก็มีหลังคาคลุมด้วยนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับเดินตามมาครับ อ่านี่เป็นบริเวณข้างบ้านนะครับฝั่งสระน้ำนะ ก็จะมีพื้นที่อ่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ก็เพิ่ง ปูหญ้าไป นะครับ นี่ก็มาโซนด้านหลัง ก็จะมีพื้นที่เหลืออย่างนี้เลยนะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยสองตารางวานะครับ ใหญ่มากๆเลยนะหลังนี้ นะครับ นี่ ให้ดูนะครับหลังบ้าน มีก๊อกน้ำให้ตัวนึงนะครับ โซนหลังบ้านนะครับจะเป็น ปั๊มน้ำ นะครับตรงนี้นะครับปั๊มน้ำเรามีชุดสำรองน้ำนะครับ หนึ่งพัน ลิตรนะฮะตรงนี้เลยนะฮะ หนึ่งพัน ลิตรของยี่ห้อดอทนะฮะแล้วก็จะมีปั๊มนะฮะเป็นปั๊ม automatic นะหรือเขาเรียกว่าปั๊มน้ำ auto นะ นี่นะฮะ เป็นปั๊มน้ำของฮิตาชินะครับ พูดถึงเรื่องปั๊มนะครับตัวปั๊มเนี่ยนะปั๊มเราต้องใช้เป็นรุ่นใหญ่อย่างนี้นะครับ รุ่นใหญ่หมายถึงว่ามี มีถังนะครับมีถังลมตรงนี้นะสำรองน้ำแล้วก็ลมเนี่ยจะทำให้แรงดันเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะเราเราไม่ได้ใช้ปั๊มตัวเล็กๆแบบนั้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะไว้ โอเคไหมครับนี่ก็มีปลั๊กนะครับต่อปั๊มน้ำ นะครับ บริเวณด้านด้านหลังนะฮะก็พื้นที่นี้จะมี ตัวนี้อยู่ตัวนึงนะจะเป็นคอยล์ร้อนของแอร์นะ นี่แอร์อยู่ในห้องนอนนะครับซึ่งแอร์ในห้องนอนเนี่ยเราเราติดตั้งไว้ให้ฟรีนะครับหนึ่งตัวเป็นแอร์ของยี่ห้อไดกินนะครับเนี่ยเป็นแอร์ของยี่ห้อไดกินนะตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับก็ติดตั้งไว้ให้หนึ่งตัวนะครับเนี่ยพื้นที่รอบบ้านเราก็จะมีก๊อกนะตัวนี้มีก๊อกน้ำไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับทางฝั่งทางด้าน ขวามือของบ้านนะฮะก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณ เกือบสามเมตรนะฮะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยววนมานะครับเดี๋ยวตามไปนะเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน นะครับก็จะมาพื้นที่ บริเวณหน้าบ้านนะครับแน่นอนนะครับเป็น signature ของบ้านรวยภิรมย์นะครับก็จะมี มานั่งนะฮะตรงนี้ มีมานั่งอยู่สองตัวนะคือด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนั่งกำลังสบายเลยนะฮะไว้นั่งรับลมนะฮะนั่งพักผ่อนนะครับ ให้บรรยากาศตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนกลางวันนะครับนี่เราถ่ายกันตอนประมาณ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงนะฮะเนี่ยยังร่มอยู่เลยนะฮะหน้าบ้านนะ กระจกบานใหญ่นะครับแบ่งเป็นสี่ตอนอย่างที่เห็นนะบานใหญ่เลยนะครับหลังนี้นะครับเฉพาะหลังนี้เท่านั้นนะครับทำเป็นประตูผลักเข้าเป็นบานทวิงนะครับปกติก็หลัง ทุกหลังก็จะเป็นประตูสไลด์นะแต่หลังนี้พิเศษก็คือเป็นประตูผลักเข้านะเดี๋ยวเข้ามาครับ เข้ามานะครับ เชิญเข้ามาในบ้านนะครับเชิญครับ เราเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเป็นโถง นะโถงหลังนี้นะฮะก็มีพื้นที่ค่อนข้าง ใหญ่เลยนะครับเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับก็จะมีช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ยังสามารถจัดเป็นพื้นที่ รับแขกได้นะครับเนี่ยบริเวณนี้ นะครับอยู่บริเวณด้านข้างนะครับก็มีเฉลียงนะครับก็จะมีวิวนะวิวสระน้ำนะแล้วก็ทำเป็นหน้าต่าง ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานสไลด์ นะฮะ เนี่ยไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยนะฮะเอาไว้ชมวิวนะครับบรรยากาศสวยๆนะครับในตอน อย่างช่วงเช้าช่วงสายๆตอนช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะฮะสามารถชมบรรยากาศวิวสวยๆแบบนี้นะครับได้ทั้งวันเลย อ่านะครับนี่ อันนี้มาทางโถงฝั่งนี้นะครับในโถงเนี่ยนะตัวตัวตัวโถงเราจะทำเป็นฝ้านะ เราเดี๋ยวให้ดูฝ้านะครับ ฝ้าเนี่ยเราทำไว้สองหลุมนะครับเนื่องจากว่าหลังนี้ค่อนข้างที่จะโถงกว้างนะทำไว้สองหลุมนะครับหลุมหลุมฝ้าหลุมเนี่ยเราก็จะทำเป็นสไตล์แบบไม่ไม่ได้ซ่อนไฟนะฮะเราเป็นฝ้าหลุมขึ้นไปตรงๆเลยนะครับแล้วก็จะติดไฟ ไว้มีดาวไลท์มีไฟ แอล อี ดี นะดูตรงกลางติดเรียบร้อยนะฮะฝ้าของเราเนี่ยนะสูงครับ เนี่ย เราการันตีนะครับโครงการบ้านรวยภิรมย์นะครับเราการันตีบ้านของเรานะ สูงไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะฮะซึ่งหลังนี้ก็ประมาณสามเมตรถ้วนพอดี นะครับตรงนี้อ่า นะครับพอพอเข้ามาโถงปั๊บนะก็จะมีเข้าไปในส่วนของฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องนอนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นห้องนอนนะนี่ก็จะเป็นประตูที่ออกออกไปหลังบ้านนะฮะไปทางครัวนะเดี๋ยวเราดูในห้องนอนห้องนี้ก่อนนะครับตามมาครับ ห้องนอนห้องนี้นะห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ อยู่โซนหน้าบ้านนะครับสามารถที่จะ เห็นวิวทิวทัศน์นะครับเห็นบริเวณลานจอดรถทางด้านหน้าบ้านได้ นะครับตรงนี้นะแล้วก็ห้องนี้นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับก็คืออยู่โซนนี้ นะครับมีห้องน้ำในตัวอยู่โซนนี้ นะครับไฟติดไว้ให้แล้วนะมีไฟเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นโคมซาลาเปากลมนะครับหนึ่งดวงนะแล้วก็มีเป็นไฟดาวไลท์นะครับสองดวงนะครับมาดูห้องน้ำนะครับนี่ ห้องน้ำนะครับ เข้ามาครับตามมานะครับนี่ ห้องน้ำก็ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะในห้องน้ำเข้ามาก็จะมี ด้านในสุดนะครับก็จะเป็นชุด rain shower นะ นี่นะเป็น rain shower แล้วก็มีฝักบัวเนาะแล้วก็จะมีก๊อก ปิดเปิดนะแล้วก็จะมี ก๊อกสำหรับปิด switching นะครับก็คือเปลี่ยนจากฝักบัวหรือเป็น rain shower แบบนี้นะใช้ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง ลายหินอ่อนนะครับกระเบื้องเคลือบลายหินอ่อนขนาดหกสิบเซนคูณหกสิบเซนนะแผ่นใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตรงโซนที่เป็นตรงโซนเนี้ยเราก็จะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ธรรมชาติ นะครับตรงนี้จะสวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเจาะช่องนะไว้วางของนะครับอะไรทำให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตรงด้านหลังของ ตัวสุขภัณฑ์ชักโครกตรงนี้นะครับก็ตรงอ่างน้ำเนี่ยก็จะมีเป็น เคาน์เตอร์ นะครับบาร์เล็กๆนะไว้วางของต่างๆได้นะตรงนี้นะครับโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องถัดไปครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนที่อยู่ฝั่งทางด้านหลังของบ้านนะครับเป็นห้องนอนที่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพราะเป็นห้องนอนที่ติดกับมีวิวที่ติดกับฝั่งสระน้ำนะฮะเราจะเห็นเลยนะตรงนี้ ลมจะเย็นมากๆเลยนะครับ นี่ จะเป็นด้านนี้ นะครับ ห้องนอนก็ดูกว้างนะครับนี่สี่เมตรนะฮะตัวนี้ช่วงห้องนอนเราสี่เมตรนะครับก็กว้างอยู่แล้วนะฮะปกติก็อยู่ในช่วงสามเมตรสามเมตรห้าสิบแล้วก็สี่เมตรนะฮะเราทำที่สี่เมตรเลยนะครับหน้าต่างมีสองฝั่งนะมีฝั่งฝั่งหลังบ้านด้วยนะครับมีฝั่งทางด้านหลังบ้านด้วยนะครับตัวฝ้าก็สูง นะครับ สามเมตรนะครับทุกห้องเลยนะครับไฟก็ติดไว้นะครับมีโคมซาลาเปา นะครับกลมๆนะเป็น แอล อี ดี เป็นแสงสีขาวนะหนึ่งโคมนะแล้วก็มีดาวไลท์นะครับอีกสองดวงนะครับเป็นโคมสี warm white นะแสงสีเหลืองปลั๊กเนี่ยเราเดินไว้ให้หมดนะมีปลั๊กหนึ่งสองสามปลั๊กสี่จุดนะห้องนอนห้องนี้ถือว่า จัดไว้ให้เต็มเลยนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับห้องนี้นะมีแอร์อยู่ตัวนึงนะครับเนี่ยก็ปิดเปิดได้เลยนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราถัดมาไปดูโซนหลังบ้านแล้วก็ดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ โอเคนะครับเดินมาโซนนี้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะเข้ามาจะมีเป็นโถงเล็กๆนะครับก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะฮะตรงนี้ นะครับตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยนะก็ดีไซน์เป็นอย่างนี้ครับเราจะเห็นก๊อกน้ำเห็นไหมครับเนี่ย เป็นก๊อกน้ำอยู่ในบ้านนะครับ คือตอนนี้เราเราเราทำไว้เผื่อไว้นะครับเผื่อลูกบ้านเนี่ยนะ ซักผ้ากันด้านในนะครับซักผ้าก็จะเป็นเครื่องซักผ้าแบบ เป็นเป็นฝาเปิดบนนะครับอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเอาออกมาซักกระมุงระมังอะไรเงี้ยนะเราใช้ ก๊อกเราเตรียมไว้ให้นะมีก๊อกน้ำนะครับแล้วก็มีทำเป็น ท่อ ระบายน้ำนะครับลงไประบายน้ำออกนอกบ้านนะครับเราตั้งเครื่องไว้ตรงนี้นะแล้วก็มีต่อปลั๊กไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะซักผ้า ในบ้านได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำห้องนี้นะ ห้องนี้ก็ดูกว้างดูกว้างนะครับ การวาง layout ห้องน้ำก็จะแตกต่างกันไปนะแต่ละห้องนะ นะครับก็มีสุขภัณฑ์ชักโครกนะแล้วก็มีชุด rain shower เราใส่ไว้ทั้งหมดเลยนะครับทุกห้องเป็นแบบนี้หมดนะกระเบื้องปูไว้เหมือนกันนะฮะทุกห้องเลยนะครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับมีกระจกนะครับมีไว้ให้หมดนะครับตัวพื้นนะครับพื้นห้องน้ำเราใช้เป็นพื้นสีดำนะฮะลายหยาบเนี่ยเวลาเราเดินอย่างเงี้ยนะจะดูแล้ว ไม่ลื่น นะครับแล้วก็ตรงหลุมอาบน้ำเนี่ยเราก็ทำเป็น step ต่ำลงไปนะครับเพื่อให้การไหลของน้ำเนี่ย slope ลง floor drain ที่อยู่ด้านใน นะครับไปเดี๋ยวไปดูตรงห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับอ่านะครับ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่โซนหลังบ้านนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับขนาดก็กว้างพอสมควรนะครับตรงนี้สามเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ทางด้านนี้สี่เมตรนะครับก็ถือว่ากว้างนะครับนี่ไฟก็ติดไว้ให้หนึ่งดวงนะครับเป็นโคมซาลาเปาแสงสีขาวนะปลั๊กมีไว้ให้หมดเลยนะครับห้องนี้ไว้สามตัวนะหนึ่ง สอง สามนะครับเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะมีหน้าต่างอยู่อ่าบานนึงฝั่งนี้อ่านะครับไปดูทางโซนด้านนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโถงนะครับทำเป็นห้องครัวนะครับมีหน้าต่างบานสไลด์เนี่ยนะครับอยู่ สองบานนะครับมีฝั่งทางด้านข้างบ้านแล้วก็ทางด้านหลังบ้านนะเคาน์เตอร์ครัวนะครับเราทำเป็นสไตล์แบบ open อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับทำเป็นแนวยาวอย่างนี้เลยนะฮะใช้ประโยชน์พื้นที่ได้เยอะมากๆนะจะวางของจะวางอะไรต่างๆสามารถทำได้หมดนะตรงนี้ก็จะเจาะเป็นช่องนะ เจาะเป็นช่องไว้วางของนะครับ แล้วก็มีอ่าง ล้างตรงนี้นะเราจะมีหลุมซิงค์อ่างตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเปิดไว้นะครับเป็นช่องสวิตปูกระเบื้องด้านใต้นะปูกระเบื้องแล้วก็ ทาสีไว้เรียบร้อยหมดเลยนะครับก็ถือว่ากว้างมากๆเลย นะครับตรงนี้ นะครับ มีปลั๊ก นะครับตรงนี้ มีปลั๊กไฟด้วย นะครับไว้เสียบ กาน้ำร้อนเสียบหม้อหุงข้าวก็ได้หมดนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะมีปลั๊กหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กตรงนี้อีกหนึ่งนะครับเผื่อเสียบตู้เย็นได้นะตรงนี้กว้างมากๆเลยนะครับ นี่นะตัวฝ้าก็สูงเท่ากันหมดนะภายในบ้านนะตรงในครัวแล้วก็ติดไฟโคมเป็นโคม ซาลาเปากลมนะครับไว้หนึ่งโคมนะครับแล้วก็ตรงหน้าห้องน้ำนะครับก็จะมีโคมดาวไลท์ไว้หนึ่งดวงนะครับนั้นในบ้านเนี่ยแสงสว่างมีเพียงพออย่างแน่นอน นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปครับ มาเดี๋ยวเราไป โซนหน้าบ้านกันนะครับ โซนหน้าบ้านนะครับตรงโรงจอดรถเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงนะครับก็จะเป็นเราทำเป็นไม้ตกแต่งนะครับแล้วก็บัวตกแต่งเนี่ย ก็เป็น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 ไม้นะเป็นไม้ตกแต่งแล้วก็ทาสีย้อมไม้นะครับก็ให้ ลวดลายคล้ายๆไม้ของจริงมากๆเลยนะฮะตัวนี้สวยงาม นะครับ ตรง ตรงโรงจอดรถเนี่ยเรามีก๊อกน้ำนะ ไว้สวิตไว้หนึ่งก๊อกนะแล้วก็จะมีปลั๊ก ปลั๊กไฟไว้ให้ใช้ด้วย นะครับก็ถือว่าเราจัดไว้เพียงพอนะครับทั้งปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ทั้งก๊อกน้ำนะครับไว้ใช้งาน นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่าเป็นเขาเรียกคล้ายๆกับหัวดับเพลิงนะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์นะครับที่การประปาส่วนภูมิภาคเขามาทำไว้เนี่ยตอนที่ขยายเขตเนี่ยครับ เนื่องจากว่าโครงการของเราเนี่ยนะครับทำการขยายเขตเป็นน้ำประปาของภูมิภาค นะครับเขาก็จะทำเป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับเดินท่อเนี่ยนะจาก ต้นทางเนี่ยท่อสิบนิ้วนะแล้วก็เดินเข้ามาในโครงการของเราเนี่ยเป็นท่อสี่นิ้วนะวิ่งเข้ามาเนี่ยพอปลายทางเนี่ยเขาจะตัดติดตั้งหัวตัวนี้ไว้นะครับเอาไว้สำหรับ เดนน้ำนะครับในกรณีที่ มีการ ซ่อมท่อหรืออะไรต่างๆนะฮะอาจจะมี ปิดน้ำนะครับหรือ service อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีตะกอนนะครับอันนี้เอาไว้เดนตะกอนนะครับมีวาล์วนะแล้วก็เปิดเดนตะกอนทิ้งอ่ะคือเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไล่จากนู่นอ่ะมาแล้วก็เอาตะกอนทิ้งตรงปลายปลายทางนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับอาจจะน้ำอาจจะมีกลิ่นเหม็น หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะแจ้งการประปาได้นะครับเพื่อที่จะให้เขามา เดนน้ำถ่ายน้ำออกนะครับก็จะลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมีประโยชน์นะครับนี่ปลายปลายทางนะครับตรงโครงการนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการบ้านเดี่ยวนะครับสวยๆสักหลังนึงนะครับสามารถพิมพ์ข้อความนะครับลงมาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับหรือโทรติดต่อกับผมเข้ามานะครับพี่ต้อมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หก ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก หรือจะทักข้อความไปที่เพจโดยตรงก็ได้นะครับเรายินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับเรื่องของการยื่นกู้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับจะพาชมบ้านสวยๆอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ